ครอบครัวอิ่มแม่ก็อิ่มแล้วโห
ใช่ ถ้าหนูไม่กินนะลูก
กินแล้วกินแล้วค่ะทุเรียนสาลิกา
เสียใจจัง ทุเรียนสาลิกา
ของดีทางใต้ใช่ไหมคะเนี่ย
ของดีทางใต้ค่ะ
มามามาพ่อข้าวกันลูก คนละชิ้นสองชิ้นก็ยังดี
อื้อหือมาเร็วลูกลูกลูกหลานหลานๆมาแล้ว
ไหนล่ะไหนพี่ยีนอ่ะ
กันอาจารย์กำลังมาค่ะ เมื่อกี้โทรแล้วไปเรียก
พายุ เอ้ยพร้อมฝนเนาะ มามาพร้อมๆกัน
นี่ โอ้โหหากินยากมากนะคะ
เออ
สาลิกา
ใช่
เป็นไงบ้างคะแม่
หวาน
หวานละมุนนุ่มลิ้น
หวานอร่อย
โอ้โห
หวานละมุน
ถ้าแปะทุเรียนค่ะ
หวานอร่อย
ไหนอะแก้วล่ะไหนลุงแก้วล่ะ
อ้าว แก้วมันมา
นู่นน่ะ
นู่นไงพี่
เอาเอาเม็ดมาใส่ถุงนี่นะลูก
ไป
ไปปลูกที่สวนมากินลูก
ชิมคนละคำละคำชิมให้รู้ว่ามันอร่อยแค่
ไม่ใส่ถุงนี่ลูก
เอาเม็ดกลับกรุงเทพไหมคะกลับกับโคราช
ไหน เอาเม็ดเอาเม็ดกับโคราชค่ะ
อืม อร่อยอร่อย
อ่า ไม่ทิ้งเม็ดนะคะ
ไหนเม็ดมัน
วางตรงนี้ได้เลยค่ะ
เอาอย่ากินเม็ดนะลูก
เอาคนแก้เข้ามาดีเลย
เป็นไงบ้างคะแน
กิน ไหมผักนะลูก
น อร่อยไหมลูก
ชิมครั้งหนึ่งในชีวิตให้รู้ว่าสาลิกาเป็นยังไง
ถุงไว้ให้ยีบเจ
เป็นไงพี่สมชายโอเค
ชิมเนาะ
ถุงไว้เลย
อันก็สรรหามาให้เก่งอร่อยนุ่ม
ใครจะมานวล
อร่อยนุ่ม
โอ้ป่ะ ลุงแก้วเหรอหญิง
ไหนอ่ะเจ๊
หลับเหรอ ท่านไม่กินเหรอคะ
ไหนเบนก็เจ
ยังไม่มาเลยแม่เก็บไว้ให้เขา มีใครเดิน
ส้มโอโทรหาเบนเจเลย เดี๋ยว
โทรเลยโทรเลยนางเร็ว
มีเซตนี้มีมีแค่เซตนี้
เห็นใครวิ่ง
มีแค่เซตมีแค่เซตนี้เลย
เอาลูกมาด้วย
สาลิกา
เอาลูกมาด้วยเอาลูกมาด้วยจะได้ดู
นาฬิกาลิ้นทองไหม นาฬิกาลิ้นทองไหม
ไอ้อันนี้อันนี้หมด
แม่
อืม อืม
ไม่ไม่แบ่งให้อาจารย์ยืนบ้างอ่ะ เออขอขอ บัวบัว
นี่ไง
บัว เดี๋ยวถ้าเกิดแกไม่ได้มา
แกมาแกจะมาอยู่แต่ว่ามาไม่ทันละ
อันนี้มันมีเจอยู่อันนี้มีเจ
ไม่
เอาเนี่ยนี่นี่
หยิบมาให้
ลูก แต่ดูปูสวยๆนะ
ไม่ใครคะ
ลูกเนี่ยแต่ดูปูสวยๆนะ
เจ แกะหรือยังอ่ะ
เอาไปให้เอาไปให้เอาไปให้
พอแล้วมั้ง
อร่อยไหมคะ
อร่อย
จะแบ่งไหมเนี่ยแบ่งให้เจด้วย
นุดมันมัน
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จานดีด้วยเจด้วย
อืมเออ อ่ะ
ลูกเนี้ยลูก
ทุเรียนนะคะ ทุเรียน
นี่มือแกะทุเรียนสาลิกา
นี่
สาลิกาลิ้นทอง
โอ้ยสงสารลูกสาวหลากินไม่ได้ว่ะ
โอ
ไม่เป็นไรแม่ชิม้
ชิมแล้วชิมแล้ว
ย
แค่ครอบครัวอิ่มหนูก็อิ่ม
ฮะ
ชิมแล้ว
แล้ว
กินแล้ว
อาจารย์บิน อันนี้ผม ไม่เห็นมา
โอ้ง่ายพ้นเลยทีนี้
ไอหวานชิมยัง
ชิมแล้ว อือหือ
เหมือนกันไหม
ลงนี่ดีกว่า
เป็นไงครับ เข็มมานัน
อร่อยมาก
อร่อย <laughs> เข็มมานันชอบสิ่งนี้ อร่อยนี่นี่นี่
ไปแล้วเด้อ
จ้าจ้าจ้า เข็มมานันชอบสิ่งนี้ อร่อย อร่อย
คนละคำสองคำ ไม่ได้กินเยอะแต่กินให้รู้ว่ามีสาลิกาเป็นอย่างนี้นะ
ตรงนี้ดมได้แต่กลิ่นใช่ไหมคะแต่กลิ่น
ดมได้แต่กลิ่นกินไม่ได้กิน
เมื่อกี้เห็นเดิน